เฮามาฮอดกะ บ่เห็นไผแล้วอยู่อู่นะครับ <laughs> แล้วก็เรือสิบสอง หายไปลำหนึ่งครับหนุ่มน้อยโฟคินครับ จะเสร็จแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้วันที่ หก มีนาคมสองห้าหกสี่ครับเราอยู่ที่อู่ต่อเรือช่างอินทรี ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ เฮามาฮอดกะ บ่เห็นไผแล้วอยู่อู่นะครับ <laughs> แต่เห็นรถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็เรือสิบสอง หายไปลำหนึ่งครับ <coughs> เรือที่อยู่ตรงนี้ที่เป็นเรือขอบเขียวอ่า ตอนนี้ถามบุละสั่งมาบุละเพิ่นเอาไปส่งทางใดนะครับ อ่านะครับเรือออกไปหนึ่งลำแล้วนะครับ น่าจะไปส่งเรือมั้งนะครับ ก็ เรือ หนุ่มน้อยโฟคินครับ เออ จะเสร็จแล้วนะครับใกล้จะเสร็จแล้ว เรืออย่างเรือสลิง เรือ หูกระต่าย โคนกับท้ายเสร็จแล้วนะครับ เก็บสีเนาะเรือเก็บสีน้ำนะครับ อืม ส่วนเรือพด ปลากระชังนะครับเพิ่งขึ้น ไม่ได้ ฟังละแผ่นนะครับ ลาขึ้นกง สั่งว่ากงสำรองนะครับ อืมนะครับ เรือสิบสองลำนี้ครับ ขึ้นเต็มแล้วนะครับ ขึ้นเต็มแผ่นแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องเดินอ้อมไปนะครับ <coughs> นี่ครับขึ้น ขึ้นมาหลายแล้วอาจจะยังบ่เต็มละนะครับแต่ขึ้นมาหลายแล้วนะครับ คงจะมีการเสริม เสริมรอบอีกนะครับ ถือว่าไวครับแป๊บเดียวนะครับ ส่วนลำอื่นๆคือเก่าครับคือเก่านะครับ อ่า นะครับ ถ้ากาวแห้งละช่วงนี้นะครับ พดปลากระชังนะครับ ก็ที่คุยกับช่างว่าแค่การก่อ แค่การประกอบขึ้นมา ประมาณสักอาทิตย์ครับ อาทิตย์ถึงจะประกอบขึ้นมาเต็มนะครับ เพราะว่าเป็นเฮือใหญ่ก็ใช้เวลาเนี่ยนะครับ เพราะว่าใส่ปริมาณจำนวนไม้หลายแล้วก็การจัด การจัดรูปจัดทรงในตอนที่ประกอบเนี่ย
นกเขานกเขา
มันต้องได้จัดดีๆนะครับ อย่างเช่นเนี่ย
เดี๋ยว
ถ้าเป็นเฮือสิบสองนะครับ เพื่อก็จะค้ำไว้นะครับ ค้ำไว้ ค้ำไว้
มือนกเขาเขา
นะครับ ค้ำไว้ เพื่อเป็นการจัดจัดทรงให้อยู่ในรูป อ่า ที่ ที่ได้สัดส่วนของเฮือนะครับ อันนี้คือความเคลื่อนไหวมื้อนี้นะครับ มาเร็วไปไวคลิปนี้ <laughs> เอาเดี๋ยวมื้ออื่นครับ เดี๋ยวมาแวะเบิ่งนะครับ ช่างน่าจะอยู่มื้ออื่นนะครับ มื้อนี้คาดว่าต้องไปส่งเฮือแน่ๆ เพราะว่าผมบ่เห็นบ่เห็นรถกระบะของช่างอินทรีนะครับ แล้วก็ยังเห็นรถมอเตอร์ไซค์ของช่างจอดอยู่ เดี๋ยวเพิ่นมาเพิ่นละจังถามว่าลำนั้นไปส่งไส เอาโอเคครับ เดี๋ยวพบกันมื้อต่อไป มื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชม เจอกันมื้อต่อไปครับ สวัสดีครับ